ปิดเสียงไว้เหรอ อืม อืม
เปิดให้หมดเชื่อนะ
อืม
เปิดให้หมด เอ้าพี่ไม่เปิดไมค์อ่ะ
ไหนอ่ะ
พี่โสดเหรอ
ใช่ตรวจพนานแล้วใช่ไหม
พี่ขี้เหรอ
ไม่ออกอ่ะทำไมอ่ะ อืมกลิ่นนี่ โคตรแย่ ค่อนข้างแย่มาก เออควายปูน อะไรอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวน้ำเปิดให้ปะ
อ่ะ
เดี๋ยวเอาแล้วบอกแล้วนะ
ชื่อ
เอาแล้วนะ เฮ้ย
โอ้โหมีนี่ด้วย
จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทาง มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญแค่เพียงเธอมองมาที่ฉัน เท่านั้น ก็พอใจอยู่ภายใน แม้เธอจะมีใครไม่สนใจแค่ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทางให้เธอได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจไปกับฉัน แต่เราเพิ่งรู้จัก แค่มองด้วยสายตา มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทางให้เธอได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจ ไปกับฉัน แต่เราเพิ่งรู้จัก
เพิ่งรู้จัก
แค่มองด้วยสายตา นั้นทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร
โคตรเกลียดเสียงฟู่เลย
แล้วจะทำทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไปอีกรอบหนึ่งธนาให้อีกรอบหนึ่ง
เอาไปเลย
รอรอ
ขอบไมค์พี่มันลายไหนวะ
รอรอไม่รู้
อันนี้ลายสองเปิดไมค์ให้หน่อยเดี๋ยวเราเคาะให้หน่อย
โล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 
โอเค
น้ำอ่ะ
ของน้ำลายสองค่ะ
โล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 
ปรับแฟลตแหละเพราะว่าร้องจริงก็ต้องแฟลตปะ
ฮะ
ร้องจริงก็ต้องปรับเป็นแฟลตปะ
มีปรับเป็นแฟลตคืออะไรไม่เข้าใจ
แฟลตคือแบบปรับแบบทุกอย่างตรงอ่ะ
หรอ
เออ
ใช่เขาคงไม่ปล่อยไม่ปรับให้น้ำหรอก
เขาคงไม่แบบว่าเออพี่ขอไฮขึ้นคงไม่ได้
ขอแหลมหน่อยนึง ขอกลางหน่อยนึง
พี่จะชอบแหลมกับกลางเยอะ ไป
ปล่อยใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน
โอเคปะ
แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝันจะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารัก จะมีเธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร โอ้ อยากให้วันพรุ่งนี้ เธอรับรู้และเข้าใจเดา
แบตหมดจ้า
ว่าแล้วมันเหลือ2 เปอร์ เดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จแบตมาพี่ซ้อมไปก่อน ที่ว่ามีใคร ที่พรังพา
สวัสดีครับ วู้ ไหนใครมาเชียร์12วิ12คนยกมือหน่อยเร็วขอมือหน่อย อย่าลืมเชียร์ปูนด้วยนะครับปูน V8 นะ จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทางมันทำให้ฉันนั้นรู้ จะเป็นเช่นไร แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญแค่เพียงเธอมองมาที่ฉัน เท่านั้น ก็พอใจอยู่ภายใน และแม้เธอจะมีใครไม่สนใจแม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทางให้เธอได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจ ไปกับฉัน แต่เราเพิ่งรู้จัก แค่มองด้วยสายตา มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร ขอให้คนยังไม่มีแฟนนะครับ จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทางให้เธอได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจไปกับฉัน ก็แต่เราเพิ่งรู้จัก แค่มองด้วยสายตา มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นไม่มีปลั๊กเหรอ เหรอ
อืม
เนี่ยดนตรีมัน เยอะชอบหาอะไรแทรก
จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทางมันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญแค่เพียงเธอมอง